สวัสดีครับมาพบกับเซลเต้ยโปรแรงแล้วนะครับ ตัวใหม่ของเรามาถึงโชว์รูมผมแล้วนะ 2021 นะครับ Revo Z Edition นะครับ นี่ครับกระจังหน้าสีโครเมียมครับ วาวๆกันไปเลยนะครับโครเมียมนี่นะครับโครเมียมนะครับไฟตัดหมอกตรงนี้นะครับ ยังไม่มีมานะครับ เดี๋ยวเราแถมให้นะครับ อยากได้เราแถมให้ได้นะครับ มีแม็กมาให้แล้วนะครับ มีแม็กให้จากโรงงานเลยนะครับ ทุกเฉดรุ่นเลยนะ ประตูนะครับจะเป็นสีดำนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ กระจกก็สีดำแต่มีไฟตัดหมอกมาให้เอ้ยไม่ใช่ไฟตัดหมอก ไฟเลี้ยวนะครับผมโทษทีครับไฟเลี้ยวนะครับถ้าสนใจยังไงก็ทักมานะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดรอบๆคันกันครับผมไปครับ เรามาดูรายละเอียดกันคร่าวๆนะครับผมตัวนี้นะครับ เปลี่ยนจากตัวเดิมเป็นโป่งล้อแน่นอนนะครับโป่งล้อกับกระจังหน้าโครเมียมนะครับ จากที่แจ้งไปคือไฟตัดหมอกตรงนี้ยังไม่มีมาให้นะครับ ทุกรุ่นนะครับยังไม่มีมา เดี๋ยวเซลล์จัดให้นะครับผม มีทั้งของแท้ของเทียบเคียงนะครับ เดี๋ยวดูกันให้โปรโมชั่นเราเยอะอยู่แล้วนะครับ มาดูซุ้มล้อกันดีกว่า นะครับ อย่างนี้ไม่เรียกซุ้มล้อนะครับเรียกตีโป่งนะครับ ใส่แม็กสบายๆครับไม่ล้นนะครับ นี่ครับแม็กของเดิมจากโรงงานมานะครับ จะเป็นลายนี้เลยนะ ทุกรุ่นทุกตัวของ Z Edition จะเป็นลายนี้นะครับ จะขนาดเท่ากันหมดเลยนี่ครับ แป๊บนึงนะครับ215นะครับ215 65 R16 นะครับ จะเป็นแบบเดียวกันหมดเลย นะที่แตกต่างมาคือตอนนี้จะเป็น ประตูมือเปิดสีดำนะครับ ตัวเริ่มต้นนะ กระจกมองข้างสีดำนะครับ แต่พิเศษมีไฟเลี้ยวมาให้ไหมครับ เรื่องราคารถนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่612เนื่องจากว่าเป็นสีขาวนะครับ สีขาวลดลงมา 7,000 ปกติจะเป็น619นะครับ นี่ครับผม Z Edition นะครับ มาแล้วครับผม 2021 ลูกค้าท่านไหนสนใจอย่ารอช้านะครับ โปรโมชั่นกำลังแรงๆครับช่วงนี้เที่ยวก่อนปีใหม่ ดูครับช่วงหลังนะครับ จุดอื่นก็เหมือนเดิมนะครับผม เรามาดูภายในกันบ้าง ภายในพอดีผมยังไม่เจอตัวที่เป็นตัวมิดนะครับ ตัวมิดเนี่ยเขาจะมีหน้าจอใหม่มานะครับ อันนี้ยังเป็นปกติเหมือนเดิมอยู่นะครับ ภายในนะครับ ที่ชาร์จแบตสองช่องนะครับ แล้วก็ตัว power mode ยังไม่มีมานะครับ มี แล้วพนักเข้าแขนให้นะครับ เบาะคู่หน้าเป็นผ้านะครับ ตัวนี้นะครับผมก็ยังไม่มีพับไฟฟ้านะครับผม นี่เป็นตัวปรับเลนนะครับเซ็นทรัลล็อกนะครับ โดยรวมนะครับก็ไม่หนีตัวเก่ามากนะครับ แต่ชอบตรงที่เป็นโป่งล้อนะครับ วัยรุ่นน่าจะชอบกันนะครับ นี่ครับภายในนะ นี่ครับ เรียบร้อยครับนี่คือรีวิวคร่าวๆกันก่อนนะครับเดี๋ยวแบบถ้ามีแต่งๆแล้วจะเอามาให้ดูใหม่นะครับ นี่ครับผม สวยๆนะครับ ดูหรูหราไฮโซหมาเห่ามากนะครับ ถ้าไงก็สนใจก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เซลเต้ยโปรแรงด้วยนะครับ ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะครับ 089 81 นะครับ 73 ตัว 10 นะครับรับสายตลอดนะครับแนะนำให้โทรคุยกันเลยนะครับผมจะได้รู้ข้อมูลละเอียดละเอียดนะครับออกได้ออกไม่ได้มาคุยกันเลยครับผม ดาวศูนย์อยู่แล้วนะครับ หรือใช้เงิน 2-3 พันได้เลยนะครับ เป็นลูกค้าเก่าหรือเปล่าทำงานบริษัทหรือเปล่ามาคุยกันนะครับ วันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ